สวัสดีค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เลี้ยวข้ามคลองเหมืองมาแล้วนะคะ ก็จะใช้เส้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรือจะตรงไป ก็ได้ แต่ว่าสำหรับตุ๊กนะคะ ตุ๊กเลือกใช้เส้นทางนี้นะคะ เพราะว่าใกล้นะคะ แล้วก็จะผ่าน ทางหน้าวัดสำเร็จพัฒนารามนะคะ จากแยกสามสาวมานะคะ ประมาณ 3 กิโลแล้วก็ข้ามคลองมานะคะ แล้วเราก็ตรงไปทางวัดสำเร็จพัฒนารามค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราใช้เส้นเรียบคลองนะคะ ฝั่งนี้คือคลองเหมืองค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังผ่านหน้าวัดสำเร็จพัฒนารามค่ะ เนี่ยค่ะ นี่หน้าวัดสำเร็จพัฒนารามนะคะ ใช้เส้นทางนี้นะคะหลักๆ จากวัดสำเร็จพัฒนารามไปอีก 1.3 กิโลนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะเส้นทางที่ เราใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ นี่คือจุดสังเกตนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเตรียมเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะคะ แหล่งน้ำที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าน เพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่เขาเลี้ยงปลานะคะ นี่เขากำลังตกปลาค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ และจุดหมายปลายทางของเราจะอยู่ข้างหน้านะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายทางของเรานะคะจะอยู่ที่นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ และที่ดินที่เราจะเปิดขายนะคะ เฟสต่อไปจะอยู่ด้านโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นสถานที่จริงนะคะ แล้วพบกันนะคะ วันที่ 3 ตุลาคมนี้ค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายเฟสที่ 2 วังกระโจมจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ